แม่ก่อน แม่คะลูกหนูเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจครืดคราดแต่ว่าลูกไม่มีไข้นะคะ อายุสองเดือนดูแลลูกยังไงให้หายคะแม่ อ่ะ พ่นน้ำเกลือจบ ใช้สเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะของ Tinynose พ่นจมูกให้ลูกได้นะคะ วิธีการพ่นก็คือสอดเข้าไปนะคะ ที่รูจมูกลูกแล้วก็กดพ่นนะคะเนาะไม่ต้องกลัวว่าลูกจะเจ็บไม่แสบไม่สำลักอย่างแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะเนาะสายพ่นนะคะเนาะนุ่มละมุนมากช่วยทำให้น้ำมูกที่เหนียวและแข็งนะคะ นิ่มอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็ขับออกได้ง่ายมากขึ้น น้ำเกลือพ่นแล้วจะต้องอุปกรณ์ดูดน้ำมูกลูกออกไหมแม่ ถ้าลูกนะคะมีน้ำมูกปริมาณเล็กน้อยนะคะ เพียงแค่พ่นน้ำเกลือที่จมูกลูกนะคะ ก็จะทำให้ลูกค่ะ หายใจได้โล่งมากขึ้นทุเลาอาการหวัดลูกแล้ว แต่ถ้าลูกนะคะ มีน้ำมูกปริมาณมาก คุณแม่จะใช้เป็นอุปกรณ์นะคะ ดูดน้ำมูกลูกออกก็ทำได้ค่ะ น้ำเกลือพ่นจมูกนะคะ ขวดฟ้าขาวนะคะของ Tinynose นี้นะคะ สามารถใช้ได้กับลูกที่อายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไป หัวพ่นของเขานะคะ สามารถที่จะถอดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ไปอบนึ่งฆ่าเชื้อด้วยเครื่องอบ ยู วี นะคะ แล้วก็มาใช้งานต่อได้ เปิดแล้วใช้งานได้ หนึ่ง เดือน พ่นได้บ่อยแค่ไหนคะน้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็ก น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กนะคะ สามารถพ่นได้บ่อยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายเพราะว่าเป็นน้ำเกลือนะคะ สามารถพ่นก่อนกินนมนะคะ หรือว่าตอนก่อนนอนได้นะคะ ก็จะช่วยให้ลูกกินนมได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอนหลับสนิทนะคะ หายใจได้โล่งมากขึ้นค่ะ บอกเลยว่าหวัดกับเด็กนะคะ ยังไงก็ต้องเจอนะคะ น้ำเกลือสำหรับเด็กนะคะ มีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะ ลูกหายใจครืดคราดมีน้ำมูกเมื่อไหร่นะคะพ่นใช้นะคะ ทุเลาอาการหวัดลูกได้ดีพิกัดซื้อในตะกร้าของแม่โบค่ะ หรือว่าซื้อได้ที่เพจของ Tinynose นะคะผ้าเปียกน้ำเกลือสำหรับเด็กค่ะ